แม่นอยู่กรุงเทพฯก็สิไปแม่นบ่ มาหาอาจารย์กัณหานี่
แม่น
คันสมมุติว่าอาจารย์กัณหาอยู่กรุงเทพฯสิไปอยู่บ่นี่
ไป
ไป มาอีกแล้วครับพี่น้อง มาแต่ไสครับนี่
มาแต่ฝั่งลาวจ้า
มาแต่ฝั่งลาวนะ มาแต่บ้านอิหยังครับนี่ มาแต่บ้านหยัง
มาแต่บ้านห้วยไฮ
มาแต่บ้านห้วยไฮ
แขวงบอลิคำไซ
เป็นจังได๋คือได้ข้ามน้ำ ข้ามภู ข้ามป่า ข้ามดง ข้ามมาหาอาจารย์กัณหานี่ เป็นจังได๋ มาเอาปุ๋ยเนาะ
มาเอาปุ๋ยสองชุดแล้ว สองชุดแล้ว สองชุดแล้ว
สองชุดแล้วเนาะ เอาไปแล้วสองชุดแล้ว เฮาเอาไปใช้แล้ว ยางเฮามันดีขึ้นจังได๋ มันเป็นจังได๋แน่ คือจังได๋มาเอาอีกชุดที่สาม
มันกรีดนิ่มแล้วก็ว่ามันได้น้ำยางเพิ่ม มันกรีดนิ่มแล้วก็ว่ามันได้น้ำยางเพิ่ม ได้น้ำยางเพิ่ม
หนึ่ง มันกรีดนิ่มเนาะ
โดย
สอง มันได้น้ำยางหลายขึ้น
โดย
มันได้ขึ้นหลายปานใดตั้งแต่กี้ก่อนบ่ทันฮู้จักผมนี่
โอ้ มันก็ได้เกือบสองเท่า เกือบสองเท่า เกือบสองเท่า ว่า 10 มื้อเอื้อยขายเทื่อนึง
ครับ ครับ
เพราะว่าได้ขายก่อนกำหนด
ครับ ขายก่อนกำหนดอ๋อ
แม่น
ตั้งแต่กี้หั่นมันโดนจั่งค่อยได้ขาย
15 มื้อ
15 มื้อ แต่ว่าบัดนี้เฮา 10 มื้อเฮาจั่งเฮาได้ขาย
แม่น
แต่ว่าหั่นน้ำยางหั่น 10 มื้อนั่นได้ส่ำ 15 มื้อบ่
ได้หลายกว่า ได้หลายกว่า ได้หลายกว่า
ได้หลายกว่า 15 มื้อ อ๋อ แสดงว่ามันออกหลายขึ้น
แม่น
ครับ ออกหลายขึ้นอยู่สองเท่าเนาะ
โดย
สองเท่าครับ คันแม่นคนไทยเขาเจ้าก็สิว่า 50 เปอร์เซ็นต์ครับ หรือว่าถ้าว่าเคยได้ 100 โลจังซี้ มันก็สิได้ 200 โลจังซี้เนาะ
แม่น
อันนี้เฮามาเอาเป็นชุดที่สามเนาะครับเนาะ คิดเบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นข้ามน้ำ ข้ามภู ข้ามเขา ข้ามป่า ข้ามดง มาหาอาจารย์กัณหา แม่นอยู่กรุงเทพฯก็สิไปแม่นบ่
แม่น
มาหาอาจารย์กัณหานี่
แม่น
คันสมมุติว่าอาจารย์กัณหาอยู่กรุงเทพฯสิไปอยู่บ่นี่
ไป
ไป ไปกรุงเทพฯก็สิไปพะนะครับ เอา